เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ ในตัวอย่างที่ 12 นี้เนี่ยเขาก็กำหนดว่า มีไอน้ำที่มีอุณหภูมิ 450 องศาเซลเซียสนะครับ ความดัน 3 เมกะปาสคาล ไหลเข้าสู่กังหัน แล้วก็ขยายตัวด้วยกระบวนการผันกลับได้ และไม่มีการถ่ายเทความร้อนนะครับ คำนี้นี่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับคำว่ากระบวนการผันกลับได้ก็คือ reversible ไม่มีการถ่ายเทความร้อนก็คือ adiabatic นะครับ reversible adiabatic ก็คือกระบวนการ isentropic นั่นเองนะครับ ความดันขาออกของของไหลออกจากกังหันมีค่า 10 กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็พบว่ากำลังที่ได้จากกังหันเนี่ยมีค่า 800 กิโลวัตต์นะครับ หากไม่คิดผลลัพธ์ของพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์นะครับ เขาให้หาอัตราการไหลของไอน้ำผ่านกังหันนี้นะครับ ก็เราก็เอารูป มาเขียนนะครับ ตามที่โจทย์กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็คือ กังหันเนี่ยก็จะมีมวลไหลเข้ากังหันนะครับ 3 เมกะปาสคาลแล้วก็ 450 องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนที่ออกนะครับเขาบอกว่าออกที่ 10 กิโลปาสคาล อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ มาวิเคราะห์สมการที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ขออนุญาตย้ำนะครับว่า พอเรียนมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องทำการวิเคราะห์สมการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะกำหนดทิศทางการคำนวณก่อนเสมอนะครับ เพราะว่า ตัวโจทย์การคำนวณเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วครับเราก็มาดูกันนะครับ อันแรกก็คือสมการสมดุลมวล ก็จะได้ออกมาว่าซิกมา mi ก็จะเท่ากับซิกมา me เท่ากับ m dot เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเขียนห้อย i ห้อย e อีกนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวกฎข้อที่ 1 ทางเทอร์โมไดนามิกนะครับ ในกรณีที่ไม่คิดพลังงานศักย์แล้วก็ไม่คิดพลังงานจลน์เนี่ยเราก็ตัดพจน์ของ EP แล้วก็ EK ออกไปนะครับ สมการก็จะย่อลงเหลือแค่นี้ อันนี้เราก็มาดูตัวสมการกันนะครับ กรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อนนะครับ แล้วก็ผันกลับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ไปนะครับ ไม่มีการถ่ายเทความร้อน คราวนี้การที่ กระบวนการมันผันกลับได้เนี่ย ก็ทำให้เราต้องมาใช้สมการอีกชุดหนึ่งก็คือสมการ กฎข้อที่ 2 ทางเทอร์โมไดนามิกหรือว่า entropy balance นะครับ สำหรับในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ entropy balance โดยที่ไม่ได้ใช้หลักการการเพิ่มขึ้นของ entropy นะครับ ใช้ตัวนี้ และเนื่องจากกระบวนการนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการผันกลับได้นะครับ ดังนั้น ตัว s.gen ก็จะมีค่าเท่ากับ0ไปนะครับ ตัดออกไป อันนี้เราก็ มาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับ กรณีของกังหันเนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพจน์นี้ ก็จะเป็นศูนย์ไปด้วยนะครับ เอาละเรารู้แล้วว่าฝั่งนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็เริ่มมานั่งไล่ดูครับว่าทิศทางการคำนวณมันจะเป็นยังไงนะครับ ตามข้อมูลที่โจทย์บอกมาเนี่ยโจทย์บอกสมบัติ 2 ตัวมาให้คือความดันกับอุณหภูมิที่ขาเข้านะครับ เพราะฉะนั้น property ขาเข้านี่เรารู้หมดอยู่แล้ว เขาให้หาอัตราการไหลนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่รู้แน่ๆ เพราะว่าอัตราการไหล 2 ตัวเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาต่อคือกำลังที่ได้รับจากกังหันนะครับ เรารู้ตัวนี้ สำหรับข้อมูลของ HE เนี่ย เนื่องจากตอนนี้ตามข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยเรารู้เฉพาะ ความดันมาตัวเดียวเองนะครับ 10 กิโลปาสคาล มันก็จะเปิดหา property ไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องการ property 2 ตัวในการจะหา property ตัวที่เหลือนะครับ แล้วเราก็มาดูสมการชุดนี้ ชุดนี้เนี่ยพอตัดกันหมดแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัวโมลตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจะไปนำไปสู่ตัวสมการคือ SE เท่ากับ SI อันนี้เนื่องจากว่าเรารู้ property ทุกตัวของ state 1นะครับ เพราะฉะนั้น SI ตัวนี้เรารู้ ตัว SE เนี่ย ก็จะรู้ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากการใช้สมการนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ SE แล้วก็รู้ PE นะครับ รู้ property 2 ตัว พอรู้ property 2 ตัวเนี่ยเราก็หา property ตัวที่เหลือได้ ซึ่งก็คือตัว HE นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้ HE ตัวนี้ รู้ HI นะครับ มันก็จะติดตัวแปรก็คือตัวแปร M ตัวเดียว เพราะว่า MI มันเท่ากับ ME นะครับ เราก็จะแก้หาคำตอบหาตัว M ได้ เอาละครับ เพราะฉะนั้น ตาม step ก็คือ เดี๋ยวต้องหา property ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ หลังจากนั้นก็คำนวณตามแผนที่เราคุยกัน เราก็เริ่มต้นการคำนวณกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็พิจารณาสมบัติของสารขาเข้าก่อนนะครับ ขาเข้าตามข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ตัวความดันเท่ากับ 3 เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยเท่ากับ 450 องศาเซลเซียส จากการเปิดตารางเทียบกับตารางอิ่มตัวนะครับ เราก็รู้ว่า มันมีสถานะเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดดูครับ เราก็จะได้ออกมาว่าตัว HI นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 3344 กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็ SI เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ 7.0833 กิโลจูลต่อกิโลกรัม อันนี้ตรงนี้เนี่ยอยากให้สังเกตนะครับ ที่เรารู้ว่าเราจะต้องจดค่า 2 ค่านี้มาเนี่ยก็เพราะว่า เราทำการวิเคราะห์ข้างบนแล้วว่าเราจะต้องใช้ property ตัวไหนนะครับ ดังนั้น เวลาทำการคำนวณอย่าท่องจำนะครับ ต้องวางแผนหรือว่าต้องวิเคราะห์การคำนวณเพื่อกำหนดทิศทางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มใช้กฎข้อที่ 2 ทางเทอร์โมไดนามิกนะครับ เพราะว่าตามแผนของเราคือ เมื่อเรารู้ SE แล้วเนี่ยเราจะไปหาตัวอื่นๆต่อไปได้นะครับงั้นจากสมการ entropy balance นะครับ เราคุยกันแล้ว ตรงนี้ก็มีค่าเป็น0นะครับ เพราะไม่มีการถ่ายเทความร้อน แล้วก็กระบวนการนี้ผันกลับได้ด้วยนะครับงั้น S gen dot ก็มีค่าเท่ากับ 0 ด้วยนะครับ สมการมันก็เลยลดรูปลงนะครับ เหลือเป็น SE เท่ากับ SI ซึ่งค่า SI เนี่ยเราจดไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ มันมีค่าเท่ากับ 7.0833 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 7.0833 หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ตอนนี้เราได้ SE แล้ว แล้วเราก็รู้ PE ด้วยนะครับ ก็คือ 10 กิโลปาสคาล เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาสมบัติของของไหลขาออกกันต่อนะครับสำหรับของไหลขาออกนะครับ มี PE เท่ากับ 10 กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็มี SE เนี่ยเท่ากับ 7.0833 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ เมื่อเทียบกับตารางอิ่มตัวเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันมีสถานะเป็นของผสมนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันมีสถานะเป็นของผสมแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาค่าคุณภาพ I นะครับงั้นก่อนจะไปหาตรงนั้นเนี่ยเราก็เปิดตารางอิ่มตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดตารางอิ่มตัวดูนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า HF มีค่าเท่ากับ 191.81 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วเราก็จะได้ HFG มาเท่ากับ 2392.8 กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็จะได้ SF เท่ากับ 0.6492 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็ SFG เท่ากับ 7.5010 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน หลังจากนั้นเราก็แทนค่านะครับ จากสูตรการหาคุณภาพ I อันนี้เราเรียนมาตั้งแต่บทที่ 2 แล้วนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า SE ก็จะเท่ากับ SF บวกด้วย X SFG นะครับ เราก็แทนค่า SE เรารู้แล้วนะครับ มันคือ 7.0833 นะครับ ส่วนตัว SF เราจดมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ 0.6492 ตัว x ติดไว้นะครับ แล้วก็ SFG คือ 7.5010 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ เราก็จะได้ x ออกมามีค่าเท่ากับ 0.8578 นะครับ ตอนนี้เราได้ค่า x มาแล้ว ตามแผนการคำนวณเนี่ย เราต้องหาค่า HE นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หา entropy ขาออกหรือ HE ต่อนะครับ HE ก็จะมีค่าเท่ากับ HF บวกด้วย X HFG HF จดมาแล้วนะครับ มันคือ 191.81 นะครับ แล้วก็บวกกับ x ตัวนี้หาไว้แล้วนะครับ ก็คือ 0.8578 นะครับ แล้วก็คูณกับ HFG ก็คือ 2392.8 แทนค่าลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องคิดเลขออกมา เราก็จะได้ออกมาว่า HE ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 2244.35 กิโลจูลต่อกิโลกรัม มาตามแผนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ property ครบแล้วนะครับ เราก็มาใช้ first law กฎข้อที่ 1 ของเรานะครับ กฎข้อที่ 1 ตัดพจน์ก่อนนะครับ เราก็จะพบว่า ไม่มีการถ่ายเทความร้อนเพราะฉะนั้น QCV ตัวนี้เป็น0นะครับ เราก็ย้ายข้างสมการนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่าตัว work.cv ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ mihi แล้วก็ย้ายตัวนี้ไปลบนะครับ ก็เป็นลบด้วย mehe อันนี้จากสมดุลมวลนะครับ m.i กับ m.e เนี่ยมันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้ใหม่เป็นเท่ากับ m.hi ลบด้วย he แล้วเราก็เริ่มแทนค่านะครับ ตัวกังหันนี้เนี่ยตามโจทย์เขาบอกว่าให้งานออกมา 800 กิโลวัตต์นะครับ กังหันมันให้งานครับ เพราะฉะนั้นงานที่แทนค่าตรงนี้เนี่ยมันจึงมีค่าเป็นบวกนะครับ อันนี้ต้องย้ำตรงนี้ไว้นิดนึง ถ้า รับงานเนี่ยงานจะต้องแทนค่าโดยมีค่าเป็นลบนะครับ อันนี้กังหันมันให้งานออกมา งานก็มีค่าเป็นบวก แล้วเราก็แทนในหน่วยที่เป็นกิโลวัตต์เลย เพราะว่า เราจะแทนพวก enthalpy ต่างๆเนี่ยในหน่วยกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใช้เป็น กิโลวัตต์นะครับ ก็จะเป็น 800 เท่ากับ m dot คูณกับวงเล็บของ hi นะครับ hi หาไว้แล้วตั้งแต่ต้นเลยนะครับ มันก็คือ 3344 นะครับ แล้วก็ลบด้วย he ก็คือตรงนี้ 2244.35 นะครับ ย้ายข้างสมการกดเครื่องคิดเลขให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า m dot ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 0.728 กิโลกรัมต่อวินาที ตอนนี้เราก็ได้คำตอบครบแล้วนะครับ เราก็สรุปคำตอบนะครับ อัตราการไหลของไอน้ำผ่านกังหันก็จะมีค่าเท่ากับ 0.728 กิโลกรัมต่อวินาทีนั่นเอง เอาละครับ พอจะเห็นภาพการคำนวณทั้งหมดนะครับ สำหรับ ระบบที่เป็น SSSF เนี่ย ตัวการคำนวณมันจะไม่ค่อยซับซ้อนมาก keyword สำคัญก็คือ entropy ขาเข้ากับ entropy ขาออกเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากัน แล้วก็การคำนวณกังหันในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องเอาไปใช้ ในการคำนวณหา สมบัติแล้วก็งานที่ได้จากกังหันนะครับ ซึ่ง นักเรียนจะได้ใช้มันเนี่ยในการเรียน ในบทที่เป็นเรื่องของ power plant หรือว่าตัวโรงจักรต้นกำลังในรายวิชา Thermodynamics 2 ต่อไปนะครับ ข้อนี้ก็เป็นอันจบไปครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 13 กันต่อนะครับ สำหรับตัวอย่างที่ 13 นี้เนี่ยเขาก็บอกว่าน้ำที่ความดัน 100 กิโลปาสคาล อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ไหลผ่านปั๊มด้วยอัตราการไหล 0.5 กิโลกรัมต่อวินาที กำลังงานที่ให้กับปั๊มคือ 3 กิโลวัตต์นะครับ หากกระบวนการปั๊มเป็นกระบวนการผันกลับได้ครับ เขาให้หาความดันของน้ำ ที่ออกจากปั๊มนะครับ แล้วก็เอนทาปีของน้ำขาออกจากปั๊มด้วยนะครับ หา 2 อย่างเลยว่ามีค่าเท่าไหร่ ในการคำนวณข้อนี้นะครับ เราก็ ทำการวิเคราะห์สมการที่เกี่ยวข้อง แล้วก็แผนทิศทางการคำนวณกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว control volume ของปั๊มที่เราสนใจพิจารณานะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะมีมวลเข้านะครับ ที่อัตราการไหลเชิงมวลคือ 0.5 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็จะมี ความดันขาเข้าเนี่ย 100 กิโลปาสคาล 25 องศาเซลเซียส ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ส่วนข้อมูลขาออกไม่มีเลยครับ มีงานที่ใส่เข้าไปให้นะครับ เท่ากับ 3 กิโลวัตต์ คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์สมการที่เกี่ยวข้องกันนะครับ ตามโจทย์เนี่ย เขาบอกว่าปั๊มเป็นกระบวนการที่ผันกลับได้นะครับ เราก็จำ keyword อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเลือกใช้สมการจะได้ถูกต้องนะครับ สมการแรกที่เกี่ยวข้องก็คือสมดุลมวลนะครับ ครั้งนี้ก็ มีเข้า 1 สายออก 1 สายนะครับ เพราะฉะนั้น ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบ ปริมาตรควบคุมในลักษณะที่เป็น SSSF นะครับ Steady State Steady Flow Process เช่นเดียวกับตัวกังหันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว มวลนะครับ ซิกมา mi ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา me ในกรณีนี้นะครับ เข้า 1 สายออก 1 สาย mi ก็เลยมีค่าเท่ากับ me ก็เท่ากับ m นะครับ ก็ได้มา 1 สมการตามนี้ ส่วนอีกสมการหนึ่งก็คือกฎข้อที่ 1 นะครับสำหรับกฎข้อที่1เนี่ยฟอร์มเต็มเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาดูกัน ปกติของปั๊มนะครับ มันก็จะไม่มีการถ่ายเทความร้อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็น0นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่า จะคิดพจน์ของ QCV เนี่ยโจทย์ต้องให้ข้อมูลมานะครับว่ามีการถ่ายเทความร้อนเท่าไหร่ ถ้าไม่มีก็ให้เป็น0ไปสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นปั๊มกับกังหันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวมวลนะครับ มวลเขาบอกมาให้ 0.5 กิโลกรัมนะครับ เราไม่คิดพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์นะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมูลมาให้เราคำนวณเลย เราก็ตัด 2 พจน์นี้ออกไปนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ก็ตัดออกไป เราก็จะเหลือสมการแค่ MIHI เท่ากับ work CV บวกด้วย MEHE นะครับ อันนี้อีกสมการหนึ่งที่เราเพิ่งได้เรียนรู้กันไปนะครับสำหรับกรณีของปั๊มเนี่ย มันจะเป็นกระบวนการ อัดตัวที่ผันกลับได้นะครับ เราก็มีความสัมพันธ์อยู่ก็คือ work CV เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ integrate VdP ตั้งแต่ I จนถึง E อันนี้จะเป็นสมการที่เราสร้างได้จาก เคสของกรณีศึกษานะครับ ที่เราเคยทำให้ดูมาแล้ว ตรงนี้พอทำการ integrate นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ PE ลบด้วย PI ก็จะมีสมการนี้อีกหนึ่งอัน คราวนี้เรามาดูกันหน่อยว่า ตัวสมการทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันจะทำให้เกิดทิศทางการคำนวณยังไงนะครับ ตามข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยขาเข้ารู้ทั้งความดันแล้วก็อุณหภูมิรู้ property 2 ตัวนะครับ แปลว่า ตัว property ตัวที่เหลือของขาเข้าเนี่ยเรารู้หมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ HI เรารู้ MI โจทย์บอกมาให้คือ 0.5 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น MI เรารู้ ตาม สมการสมดุลมวลเลยครับ MI รู้ ME รู้ รู้ M ทุกตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้รู้ด้วย ข้อมูลบอกมาให้นะครับว่าปั๊มเนี่ยมีขนาด 3 กิโลวัตต์ บอกตัวนี้มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ไม่รู้ก็คือตัว HE ตัวเดียว นะครับเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตัวนี้ เราก็น่าจะพอได้แล้วละครับว่า HE จะมีค่าเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ สมการข้างล่าง สมการข้างล่างตัวนี้เนี่ย ตัว work เล็ก มันก็คือตัว work ใหญ่ หารด้วย m dot นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าโจทย์บอกตัว m ใหญ่ตัว work ตัวใหญ่มาให้นะครับ แล้วก็บอก m dot มาให้ ก็เท่ากับว่าเราก็รู้ตัวนี้ครับรู้แล้ว ตัว v ตัวนี้ มันก็คือ v ขาเข้าเนี่ยนะครับ vi ตัวนี้เราก็รู้แล้วล่ะครับ เพราะว่า บอก property มา 2 ตัวเรารู้ property ตัวที่เหลือหมดอยู่แล้ว ความดันนะครับ โจทย์กำหนดขาเข้ามาให้ เพราะฉะนั้นตัวขาออกไม่รู้ตัวเดียวเราก็คำนวณได้แน่ๆ เอาละครับ เราเห็นทิศทางการคำนวณแล้วนะครับ ว่าจะต้องใช้ property ตัวไหนบ้าง เราก็เริ่มต้นด้วยการคำนวณหาสมบัติของของไหลก่อนนะครับ สำหรับของไหลขาเข้านะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็จะมี PI เท่ากับ 100 กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็จะมี TI เท่ากับ 25 องศาเซลเซียส อันนี้ถ้าไปเปิดเทียบกับตารางน้ำอิ่มตัวนะครับ ก็จะรู้เลยว่ามันมีสถานะเป็นของเหลวอัดตัว เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นของเหลวอัดตัวแล้วนะครับ เราก็ต้องไปเปิดตารางนะครับ แต่ว่า ดูก็รู้เลยว่า ค่านี้เนี่ยมันไม่มีค่าในตารางนะครับ คราวนี้พอไม่มีในตารางอัดตัวเราทำยังไงครับ เราก็เลยประมาณค่าเอานะครับ โดยที่ เราก็จะให้ VI ของเรา มีค่าประมาณเท่ากับ VF ที่อุณหภูมิ T sat นะครับ อันนี้เราก็ โน้ตไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือยึด T sat เท่ากับ TI นะครับ กรณีนี้ก็คือ 25 องศาเซลเซียสในการเปิดตารางนะครับ เรายึดตรงนี้ ง่ายๆคือยึดอุณหภูมิเป็นหลักนั่นเองนะครับ เอาละเราก็ ประมาณต่อไปได้นะครับว่าตัว HI ของเราเนี่ย ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ HF ในตารางอิ่มตัวเหมือนกัน เพราะว่า 2 ตัวนี้ไม่มีตารางอัดตัวให้เปิดดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดตารางน้ำอิ่มตัวดูนะครับ เราก็จะพบว่าที่อุณหภูมิที่เรายึดถือไว้ก็คือ 25 องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับ VF มีค่าเท่ากับ 0.001003 นะครับ หน่วยเป็นเมตรกำลัง 3 ต่อกิโลกรัม แล้วก็ตัว HF นะครับ มีค่าเท่ากับ 104.87 กิโลจูลต่อกิโลกรัม งั้นเราก็จะได้ตัว property 2 ตัวนี้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มจากการใช้สมการเล็กครับ ก็คือ work CV ตัวเล็กนะครับ ตรงนี้นี่ไม่มี dot แล้วนะครับนักเรียนเอา dot ออกไปด้วย มันจะมี dot เฉพาะตัว W ใหญ่ในกระบวนการ SSSF เท่านั้นนะครับ work CV เล็กก็จะเท่ากับลบ V คูณกับ PE ลบด้วย PI นะครับ ตรงนี้เราก็แทนค่าสมการ อันนี้นักเรียนสังเกตดูนะครับ เราแทนในหน่วยกิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้ เราอยากจะได้หน่วยตรงนี้เป็นกิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องแทนมันเป็นกิโลปาสคาลนะครับ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเป็นกิโลปาสคาลคำตอบมันก็จะถึงออกมาได้ตรงตามที่ต้องการนะครับ เอาละเราก็แทนค่าไปนะครับ ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ตัว work ที่ให้กับปั๊มเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ3กิโลวัตต์ มีเครื่องหมายติดลบด้วยนะครับ อันนี้โน้ตไว้ให้นะครับ อันนี้คือใส่งานให้ CV นั่นเองนะครับ ใส่งานให้กับปริมาตรควบคุมมันก็เลยมีเครื่องหมายลบนะครับ ลบ3กิโลวัตต์ แล้วก็หารด้วยมวลนะครับ m dot ก็คือตามโจทย์กำหนดก็คือ 0.5 กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ ที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเราคุยกันแล้วตอนต้นข้อคือตรงนี้จะได้เป็น work ตัวเล็กนะครับ คราวนี้ตัว v บ้างครับ v ตัวนี้เนี่ยก็คือเราใช้ vi vi ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับโดยประมาณนะครับก็คือ 0.001003 ก็แทนค่าไปนะครับ ตรงนี้ PE นะครับก็คือยังไม่รู้ แล้วก็ลบด้วย PI PI ตามที่โจทย์กำหนดก็คือ 100 กิโลปาสคาลเราก็แทนค่าเป็น 100 เลยนะครับ เพราะว่าต้องแทนเป็นหน่วยกิโลปาสคาลอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้ PE ออกมาเท่ากับ 6.082 คูณ 10กำลัง3กิโลปาสคาลหรือมันก็เท่ากับ 6.082 เมกะปาสคาลนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้กฎข้อที่ 1 ทางเทอร์โมไดนามิกกันนะครับ อันนี้เราตัดพจน์ให้ดูแล้วเราก็มาตัดซ้ำอีกทีนะครับ ตรงนี้ไม่มีการถ่ายเทความร้อนนะครับ ไม่คิดพลังงานจลน์ ไม่คิดพลังงานศักย์นะครับ ตรงนี้หายหมดเลย มันก็จะเหลือแค่นี่นะครับ work CV ก็จะมีค่าเท่ากับ MIHI ลบด้วย MEHE อันนี้เนื่องจากว่าสมการสมดุลมวลบอกว่า m.i เท่ากับ m.e นะครับ เพราะฉะนั้นดึงออกมาข้างนอกเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าลงไปนะครับ ตัว work CV ตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ3 เราแทนเป็นกิโลวัตต์นะครับ เราต้องเตือนตัวเองไว้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เครื่องหมายลบตรงนี้ทุกคนทราบดีแล้วนะครับ ก็คือเราใส่งานให้กับ CV นะครับ ซึ่ง CV ของเราคือปั๊มอ่ะพูดง่ายๆคือใส่งานให้ปั๊มนั่นเองนะครับ ก็เลยมีค่าเป็นลบ ก็กลายเป็นลบ3นะครับ เท่ากับ m dot ก็คือ 0.5 นะครับ โจทย์ให้มา HI เนี่ยประมาณไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ก็คือ 104.87 ก็เหลือจะเหลือ HE ตัวเดียวนะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมา HE ก็จะมีค่าเท่ากับ 110.87 กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ตอนนี้เราก็สรุปคำตอบได้แล้วนะครับ ตัวความดันขาออกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 6.082 เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็ enthalpy ขาออกเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 110.87 กิโลจูลต่อกิโลกรัม สำหรับการคำนวณเรื่องปั๊มเนี่ยนะครับ ที่เอามาอยู่คู่กับกังหันในชุดตัวอย่างในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องใช้ทำการคำนวณในเรื่องของโรงจักรต้นกำลังนะครับ ซึ่งโรงจักรต้นกำลังตอนแรกๆที่นักเรียนจะต้องเรียนเนี่ยก็คือวัฏจักรแรงกินที่ใช้ไอน้ำเป็นสารทำงาน แล้วในอุปกรณ์ของโรงจักรต้นกำลังที่เป็นวัฏจักรแรงกินเนี่ยจะต้องใช้ทั้งปั๊มแล้วก็ Turbine ซึ่งในการวิเคราะห์เชิงทฤษฎีนะครับ เราจะใช้ทั้ง isentropic Turbine แล้วก็ isentropic ปั๊มนะครับ ก็คือจะใช้ทั้งกังหันแล้วก็ปั๊มในกระบวนการที่ไม่มีการถ่ายเทความร้อนแล้วก็ผันกลับได้ ซึ่งการคำนวณทั้งสองแบบในรายวิชาเทอร์โมไดนามิก2เนี่ยก็จะเป็นไปตามตัวอย่างที่ 12 แล้วก็ 13 ที่เราคุยกันตอนนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปศึกษาอีกตัวอย่างหนึ่งในคลิปถัดไปครับ